หากทุกคนยังจำโปรเจกต์ขวานประเทศไทยของผมได้ มันจะมีเศษเหล็กที่ผมตัดทิ้งออกมาเนี่ยอยู่เยอะเลยครับ เศษเหล็กเหล่านั้นมันได้ขึ้นสนิมหมดแล้วครับ และอย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้เราได้ผู้ชนะการประมูลขวานประเทศไทยไปแล้ว เศษเหล็กเหล่านี้จะทิ้งก็น่าเสียดายครับ ผมเลยจะนำมาประกอบกันให้กลายเป็นแผนที่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกสำหรับตัวผมเอง ผมนำเศษเหล็กที่เหลืออยู่มาเจาะรูนำเอาไว้ก่อน และผมก็ได้สั่งแผ่นไม้เพื่อมาทำเป็นกรอบรูป เป็นไม้สักลายสวยงามมาก คือผมตั้งใจจะทำเอาไว้คู่กันกับโปรเจกต์ขวานประเทศไทยตัวที่แล้ว และผมจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องมือโบราณของไทยตัวนี้กันครับ ดูเผินๆมันเหมือนกับกบใส่ไม้ทั่วไปธรรมดา แต่ที่จริงแล้วมันคือกบบางใบ หรือว่ากบเซาะล่อง ที่ใช้ในการเซาะล่องขอบบานหน้าต่าง หรือว่าตู้สมัยโบราณครับ ต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเรายังไม่มีเครื่องราวเตอร์นะครับ คนโบราณเขาเลยออกแบบกบใส่ไม้นะครับเพื่อมาทำเป็นกบเซาะล่อง การทำงานของกบเซาะล่องเนี่ยครับเขาจะทำตัวท้องกบให้มันเป็นรูปทรงต่างๆ ตามที่เขาต้องการ และที่ขอบด้านใดด้านหนึ่งของกบเนี่ยครับมันจะมีไม้ยื่นออกมาเป็นตัวจับขอบบานหน้าต่าง ใช้เป็นตัวบังคับ เวลาเราใส่กบไปเนี่ยครับมันก็จะได้เป็นเส้นตรง ซึ่งมันถูกออกแบบมาให้กินผิวไม้ไม่เท่ากัน จึงออกมาเป็นลวดลายซ้อล่องที่สวยงามครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ได้ลองใช้กบซ้อล่องแบบนี้ อาจจะดูเก้ๆกังๆไปบ้างนะครับ แต่มันก็สนุกมาก เวลาเราใส่ไม้นะครับ เราจะต้องใส่ตามลายไม้ แต่ว่าผมลืมครับ ดันไปใส่ย้อนลายไม้ซะงั้น แต่ว่าผมก็ทำไปแล้วครับ ก็เลยต้องแก้ไขโดยการปรับใบกบให้มันกินผิวไม้น้อยๆหน่อย เพื่อลดโอกาสการแตกของไม้ แล้วก็ให้ผิวไม้เนี่ยมันเรียบให้ได้มากที่สุด ต่อมาผมก็จะใช้กบอีกตัวหนึ่งเนี่ยในการเก็บไสขอบไม้ให้มันมีความมนมากขึ้น เป็นเครื่องมือที่ผมว้าวมากเลยนะครับ ผมเคยเห็นแต่ไม่เคยใช้ พอได้ใช้แล้วเนี่ยรักเลยครับ คนสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดเครื่องมือออกมาได้เจ๋งจริง ๆ และผลงานที่ได้มาก็ค่อนข้างน่าประทับใจมากเลยครับ ต่อมาผมก็จะมาทำป้ายชื่อผลงาน โดยจะสลักคำว่าสนิมสยามลงไป แต่ไม่ทันไรฝนก็ตกมาได้ซะนี่ ผมเลยต้องย้ายเข้ามาทำงานในร่ม ตัวไม้ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นไม้พะยูง เป็นไม้แผ่นเดียวกับป้ายชื่อครั้งที่แล้วเลย ต่อมาก็ฝังลวดทองเหลืองตามลงไปครับ มีหลายคนถามเข้ามากันเยอะมากเลยนะครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์ขวานประเทศไทยในครั้งที่แล้ว ว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นอยู่ตรงไหน ผมไม่ได้ลืมนะครับ เดี๋ยวคนภูเก็ตจะน้อยใจ ผมก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะใส่เกาะภูเก็ตให้เป็นส่วนหนึ่งของด้ามขวานได้ยังไง แต่ผมก็คิดได้ว่าถ้าเราวิทน้ำทะเลออกให้หมด มันก็จะกลายเป็นพื้นดินแผ่นเดียวกันละครับ